กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร.
สวัสดีค่ะ ลูกจ้างอยู่ดีนายจ้างอยู่ได้ พบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 กรกฎาคม 2564 ไปกันที่ข่าวแรกค่ะ วันที่ 22 กรกฎาคม 2564 เวลา 8:30 น.นายพัฒนาชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้นายทักษิณวิชาสาร นักวิชาการแรงงาน ปฏิบัติหน้าที่เวรรับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ ณ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่น ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 มีผู้มาขอรับบริการจำนวน 18 ราย วันที่ 23 กรกฎาคม 2564 นางสาวรจกรมนุประเสริฐ เข้าร่วมอบรมโครงการเพิ่มศักยภาพพนักงานตรวจแรงงาน ในการคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ และการบังคับใช้แรงงาน ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านซีดีทัศน์ทางไกล Cash Conference ระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 กรกฎาคม 2564 และในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการให้คำปรึกษานายจ้าง ลูกจ้าง ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง ขนส่งสินค้า จำหน่ายสินค้าทั่วไป บริการทำความสะอาด เกี่ยวกับเรื่องสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานและด้านความปลอดภัยในการทำงาน ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างทำงานประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้างจำนวน 2 ราย เกี่ยวกับเรื่องค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ค่าชดเชยการเลิกจ้าง เงินประกันการทำงาน เป็นเงินกว่า 41,500 บาท ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างทำงานประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้างจำนวน 4 ราย ให้ได้รับเงินค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และค่าชดเชยการเลิกจ้าง เป็นเงินกว่า 264,500 บาท และสำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือทางโทรศัพท์หมายเลข 043-236-277 ต่อ 103 หรือ 104 ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ